Z T V.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พิยุทธขออนุญาตเป็นตัวแทนพาแฟนรายการไปเที่ยวชมในส่วนของการขับรถที่เรียกว่า isuzu สองจุดสอง Ddi MAXFORCE Press Trip Caravan วันนี้นั้นทุกท่านจะบินจากที่ประเทศไทยสู่ประเทศจีน เราจะท่องเที่ยวกันในเมืองหนานหนิงก่อนนะครับหนานหนิงเป็นเมืองตอนล่างของจีนติดกับชายแดนเวียดนามหลังจากนั้นครับเราจะให้ทุกท่านสัมผัสบรรยากาศว่าสักครั้งในชีวิตที่เราจะต้องแบบมาท่องเที่ยว ชมธรรมชาติความสวยงามของน้ำตกเต๋อเถียนนะครับ หลังจากน้ำตกนั้นวิ่งมาประมาณไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรครับอันนี้คือโรงแรมที่หรูที่สุดดีที่สุด หก ดาวนะครับและเราก็จะเจอกับในส่วนของบรรยากาศที่เรียกว่าอยู่สภาพท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติเป็นก้อนหินที่แบบอารมณ์เหมือนกับสร้างและปั้นขึ้นมาเองแต่ใหญ่โตมาก นี่คือในส่วนของการที่จะต้องสัมผัสบรรยากาศใน The Lux ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่มาท่องเที่ยวจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวต่างชาติมากมายโรงแรมนี้จองเต็มทั้งปีนะครับขณะคณะเรามาเนี่ยจะต้องจองล่วงหน้ากัน แปด เดือนนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศวันนี้บรรยากาศโรงแรมเดอะลักซ์นะครับก็คือหรูสุดที่กินข้าวที่พักที่นอนอ่างแช่น้ำที่แบบอยู่ตรงระเบียงเห็นทิวทัศน์สวยงามไฮไลท์คืออาหารมื้อเย็นนะโหเห็นแล้วแบบน่ากินมาก เราจะเตรียมเดินทางต่อนะครับก็คือจากที่เดอะลักซ์นั้นทุกท่านจะได้ข้ามชายแดนจีนเข้ามาสู่ตอนเหนือสุดของเวียดนามนะครับเราจะเริ่มเดินทางจากที่ชายแดนเวียดนามแล้วก็ขับจากเหนือเนี่ยลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้นั้นเราก็อยู่กันที่ฮาลองเบย์นะครับก็คืออ่าวฮาลองซึ่งอยากบอกว่าวันนี้นั้น ช่วงเช้าก่อนขับรถกันเราจะพาทุกท่านท่องเที่ยวกันรอบอ่าวฮาลอง อยากบอกครับว่าผมไม่ได้แกล้งใส่เสื้อกันหนาวนะอันนี้อากาศเย็นจริงครับช่วงนี้คืออากาศที่แบบเย็น จากที่เดอะลักซ์แปดองศาวันนี้คือที่ฮาลองสิบสามองศาตอนเช้าครับ และสุดท้ายท้ายสุดครับเราจะใช้วิธีการคือขับรถ isuzu สองจุดสอง Dynamic Force Isuzu มิว เอ็กซ์ Isuzu Highlander สี่ประตูเกียร์ออโต้แปดสปีดขับผ่านทางที่เรียกว่ายากยากลำบากแล้วก็มีขึ้นทางด่วนด้วยเพราะฉะนั้นทุกสัมผัสของอารมณ์ครับก็คือการขับแบบขบวนคาราวานมีทั้งช้ามีทั้งเร็วเพราะว่าเราผ่านสภาพทางสารพัดเลยทางซ่อมสร้างอัตราเร่งต้องมาเบรกต้องดีนะครับทัศนวิสัยก็ต้องตอบโจทย์ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับลองครบหมดพอขึ้นทางด่วนกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าวิ่งความเร็วสูงสุด หนึ่ ร้อยยี่สิบ ครับ เพราะฉะนั้นวิ่งในเมืองวิ่ง ห้าสิบ วิ่งนอกเมืองวิ่ง แปดสิบ ทางหลวงพิเศษวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนี้คือเก็บครบหมด แล้วก็ทุกท่านก็จะขึ้นเครื่องบินที่สนามบินฮานอยครับ แล้วก็บินกลับประเทศไทย และรถยนต์ก็จะเดินทางกลับโดยการขับเข้าด่านชายแดน ก็ฝากทริปนี้ไว้ครับว่าในการขับรถในส่วนของ isuzu สองจุดสอง Ddi MAXFORCE Press Trip เป็นการขับรถที่เรียกว่ามีองศาของการขับรถที่เรียกว่าครบองค์ประกอบทั้งหมดครับ